ก็สวัสดีค่ะจากร้าน mjapan2021 นะคะ เดี๋ยววันนี้ทิพย์ก็จะมาสาธิตการใช้งานนะคะ เป็นรถปั่นพรวนดินหลังเต่านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นใบโพนะคะ ติดมากับเครื่องยนต์นะคะ ชนกับเครื่องยนต์ยันมา GA 160นะคะ ตัวนี้ ขนาดเครื่องยนต์นะคะ ก็จะเป็นประมาณ4แรงนะคะ ตัวนี้จะเป็นเติมน้ำมันเบนซินนะคะ เดี๋ยวมาลองสตาร์ทให้ดูกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้เช็คพร้อมใช้นะคะ ติดจองมาแล้วค่ะ จากลูกค้าหนองบัวลำพูค่ะ ก็อันนี้นะคะก็จะดึงโช้คก่อนเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นดึงนะคะ ดึงโช้คตัวนี้แล้วก็ อันนี้เป็นเกียร์ว่างนะคะ อันนี้ถอยหลัง อันนี้เดินถอยหลังนะคะ ตัวนี้เดินหน้า โอเค เดินหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นเบรกนะคะ ค่ะเธอก็บอกด้วยว่ามันเป็นตัวอะไรบ้าง อันนี้คันเร่งค่ะ ตัวนี้คันเร่งนะคะ แล้วก็มีบอกแนวถอย เดินหน้าถอยหลัง แล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้เป็น PTO นะคะ จะเป็นปั่นเดินหน้าถอยหลังนะคะ เป็นไฟ อันนี้จะเป็น ปั่นเดินหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปั่นถอยหลังค่ะ ก็การใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้นะคะใบส่วนดี ถ้าลองเอาไปปั่นยุดทุกหันหาใจวะ ลูกค้าจะได้เห็นว่ามันปั่นได้ลึกกว่าไหน เดี๋ยวพาไปปั่นให้ดูนะคะ ว่าปั่นได้ลึกขนาดประมาณเท่าไหร่ โอเคค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เครื่องสีแรง พาร์ท <laughs> เอาเดี๋ยวจะเอาเวลาให้เพื่อน ถอยหลังถอยหลัง บอก โอเค แสดงว่ามันมีแต่เดินหน้าเนาะ
แม่นครับ
เอ้า
แต่ว่าปั่นไม่มีปั่นเดินหน้าถอยหลัง
อันนี้มันมีปั่นเดินหน้าอันนี้ปั่นถอยหลังแล้วอันนี้ก็อันนี้เขาก็อันนี้
ไม่เดินหน้าถอยหลัง
ไม่เดินหน้าถอยหลังแล้ว อ๋อแต่มันเดินหน้าถอยหลังตั้งแต่โตรถย่ามปั่นมัน
แม่น
โอเค เวลาคันนี้นะคะ เวลาถอยหลังนะคะ ตัวรถก็จะไม่ปั่นนะคะ เดี๋ยวให้ดูใบชัดๆค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นใบโพนะคะ ประมาณนี้
แม่นครับ
ก็จะปั่นประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็นปั่นพรวนดินเล็กนะคะ โอเค thank you หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ จะเป็นตามสภาพหรือว่าพร้อมใช้นะคะ ทางร้านเราก็มีจำหน่ายนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสั่งจองจากญี่ปุ่นโดยตรงนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ